สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดฟอลหรือว่า follower ที่ผู้ติดตาม เป็นที TikTok นะผม ทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะจะเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมจะสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนมาในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนนั้นแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มผู้ติดตามตรงนี้ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมเข้าที่บายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของลิงก์นะผมไป copy ลิงก์บัญชี TikTok ของเพื่อนได้เลยนะก็เป็น TikTok นี้นะผมตอนนี้ follower ผมไม่มีเลยนะผม0คนเลยนะ copy ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะผมแล้วก็เอาลิงก์ไปวางไว้ที่ช่องนี้ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100ผู้ติดตามแล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อไปได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้แล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะผม ในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้จะเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์บอกตรงนี้นะรายละเอียดต่างๆเราจะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมด้านขวาสุดตรงนี้นะผมก็จะเป็นสถานะนะเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เพื่อนเลยนะ ในส่วนของเมนู บริการนะผมจะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเราเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาสีม่วงๆนี้ได้เลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี 5 ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet สแกน QR Code ซองอ่างเปา Wallet Crypto QPay นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR Code ละกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่เพื่อนๆต้องการเติมช่องนี้ได้เลยนะผมแล้วกดเติมเงินได้เลยนะ ขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนที่ขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์คนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับเราเลยนะในส่วนของเมนูรับของขวัญเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok กันเลยได้ฟรีๆที่เมนูนี้ได้เลยนะ กดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะผมจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือเพื่อนสามารถมาติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลย เพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมว่าในส่วนของผู้ติดตามที่ผมเพิ่มไปได้เพิ่มมาแล้วลองเช็คดูกันนะเอากด refresh ดูเลยนะครับ อาจจะยังไม่เพิ่มขึ้นมานะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขา run ตามคิวนะครับเรานะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนนะผมเดี๋ยวผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ follower หรือว่าผู้ติดตามที่ผมเพิ่มไปก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok นะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ